กล้อง เออ นอนลงค่ะ อ่ะไปเราไปข้างนอกดีกว่าไป อ่ะไป ไปข้างนอกดีกว่าไป เข้มไป ติล่าเข้าไปข้างนอกเร็ว ไป ไปติล่าไปข้างนอกไป นั่นนั่นนั่น เพิ่นเอามาใส่นี่ อ่ะมาเร็วมาเร็วมาทางนี้มาทางนี้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอ๊ะมันบ่อยากออกไหม <laughs> อยู่น้ำยายเลยสันเด้อ เอา ว่าสิมาถ่ายอีเข้มมาเอา จ๊ะเอ๋ <laughs> เอาหนูจะออกเหรอคะ เอาให้ยายเปิดให้อ่ะ เอายายเปิดให้มันนี่ มาเร็ว เออไปเราไปกินกาแฟกัน มานี่มานี่มา เออมาแม่มากินกาแฟกันมา
เราจะสั่งเลย
ฮะ
เราจะสั่งหมดเลย
นี่กาแฟรอบดึก <laughs> ตอนนี้กี่ทุ่มอะ
วันนี้ก็ สอง
โอ้
เราจะสั่งกาแฟ ครับ ครับ
โอ้ยมือดึกเนาะล่ะ
โอ้ย
กินมื้อดึก กินอิหยังเกาะ อ๋อไอ้โต๊ะอาหารขนาดใหญ่เพิ่น <laughs>
ไอ้นี่ครับเปียก
โต๊ะอาหารรุ่นใหญ่ เข้มมันนี่เร็วเข้ม เฮ็ดหยัง
น้ำ
อ๋อ อ๋อกินน้ำบัวก็ได้ติ อ๋อกินอ่างน้ำบัว ไปละ เอา จะเข้าบ้านอีกแล้ว เอาเปิดเข้าเองได้เลยค่ะทีนี้ เอา ปิดได้เปล่า เพิ่นจะให้ปิดให้เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวปิดให้ปิดให้ อ่ะป่าบ๊ายบายโอ้หนูสวยค่ะ นั่นแหละอยู่นั่นแหละ หวานอยู่ด้วย ปิดละปิดละไม่ออกมาแล้ว อยู่นั่นแหละ